จุดกำเนิดของจิตวิญญาณและลำดับชั้นทางจิตวิญญาณในเอกภพของเรา ตอนที่ 1 ลำดับชั้นของพระผู้สร้าง ถ้าหากอยากจะเข้าใจวัตถุประสงค์ของชีวิตเรา เราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในเอกภพก่อน หากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็อาจจะบอกว่ามันเหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูก เพียงแต่ว่าต้นกำเนิดของจิตวิญญาณของพวกเราที่เกิดมาจากพระผู้สร้าง มันอธิบายได้ไม่ง่ายแบบนั้นเท่านั้นเอง พลังงานของพระผู้สร้างสรรพสิ่ง คือแสงสว่างแห่งความรักอันบริสุทธิ์ และมันก็เป็นพลังงานที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในเอกภพด้วย คำว่าพระผู้สร้างสรรพสิ่ง คือสมญานามของความเป็นทั้งหมด หรือแหล่งกำเนิด หรือความเป็นหนึ่งเดียวของทุกสรรพสิ่ง สมญานามนี้ยังเป็นชื่อที่มีความหมายครอบคลุมและหมายรวมถึงทั้งแก่นสารทั้งหมดของแหล่งกำเนิดสูงสุดนั้น และการสรรสร้างที่สิ่งนั้นกระทำเข้าไว้ด้วยกันแล้ว แต่เพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสารปกติ พวกเราจะเรียกว่าพระผู้สร้างเฉยๆ ก่อนหน้านี้จะมีพระผู้สร้าง มันไม่มีอะไรอยู่เลย ยกเว้นแต่พลังงานที่หลับไหลอยู่ของพระผู้สร้างเท่านั้น จนกระทั่งมันได้แสดงออกความเป็นแก่นแท้ของตัวมันเองออกมาเป็นครั้งแรก ในชั่วขณะนั้นเองที่บางคนเรียกว่า Big Bang ส่วนที่แตกออกมาจากความรัก ภูมิปัญญาและพลังอำนาจของพระผู้สร้าง คือจิตวิญญาณรุ่นแรก คำว่าส่วนที่แตกออกมาในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงส่วนที่แยกย่อยออกมา หรือส่วนที่แตกแยกออกมาจากชิ้นส่วนทั้งหมด แต่หมายถึงส่วนที่ถอดแบบออกมาจากต้นแบบที่มีคุณลักษณะทั้งหมด หรือส่วนประกอบทั้งหมดเหมือนกันกับต้นแบบทุกประการ และจากการสรรสร้างอย่างฉับพลันทันทีในครั้งนั้น จิตวิญญาณรุ่นแรกและทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำรงอยู่ทั่วทั้งเอกภพนี้ ล้วนไม่อาจแบ่งแยกออกจากพระผู้สร้างได้ และก็ไม่อาจแบ่งแยกออกจากกันและกันได้ ในระดับจิตวิญญาณแล้ว ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียว และก็จะเป็นหนึ่งเดียวเช่นนี้ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเราจะหาอะไรที่คล้ายคลึงกับความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ไม่ได้เลย ตัวอย่างเปรียบเทียบที่ดีที่สุดที่จะทำให้พอมองเห็นภาพได้ เท่าที่ผมนึกออกได้ตอนนี้ก็คือ ลองจินตนาการว่าลำดับชั้นทางจิตวิญญาณของพระผู้สร้าง มีลักษณะเหมือนขนมพายชิ้นกลมๆชิ้นหนึ่ง โดยที่พายทั้งชิ้นนี้ เราจะสมมุติว่าคือจิตวิญญาณของพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นทั้งหมดที่มีพลังอำนาจที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งตรงกลางชิ้นพาย ก็จะเป็นจิตของพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นสัพพัญญูจิตที่รอบรู้ทุกสรรพสิ่ง จากนั้นให้ลองจินตนาการต่อไปว่า มีวงแหวนกลมๆจำนวนมากมาย เรียงซ้อนกันออกมาจากจุดศูนย์กลางของชิ้นพายเป็นชั้นๆ ตามแนวรัศมี ซึ่งวงแหวนเหล่านี้หมายถึงอาณาเขตของลำดับชั้นทางจิตวิญญาณ ที่ถอดแบบออกมาจากพระผู้สร้าง มาถึงตรงนี้จะเป็นการจินตนาการแบบไม่ปกติธรรมดาแล้วนะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ให้จินตนาการต่อไปว่า ชิ้นพายชิ้นนี้ถูกตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆตามแนวรัศมีจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ว่าด้านที่กว้างที่สุดของชิ้นเล็กๆพวกนี้ ให้อยู่ติดกับจุดศูนย์กลางของชิ้นพาย ซึ่งหมายถึงจิตที่ไร้ขีดจำกัดของพระผู้สร้าง ส่วนด้านนอกของชิ้นพายเล็กๆพวกนี้จะค่อยๆเรียวเล็กลงไปเรื่อยๆ ตามระยะห่างจากจุดศูนย์กลางที่เพิ่มมากขึ้น ชิ้นพายเล็กๆพวกนี้หมายถึงจิตวิญญาณแต่ละดวงที่ถอดแบบออกมาจากพระผู้สร้างนั่นเอง และทุกๆชิ้นก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบทุกอย่างที่เหมือนกัน และในสัดส่วนเดียวกันกับพายทั้งชิ้นด้วย และก็ไม่มีชิ้นไหนเลยที่จะแบ่งแยกออกจากกันได้ มันเป็นเช่นนี้เหมือนกันหมดทั่วทั้งอาณาจักรของพระองค์ ตอนที่2 ตอนนี้เราจะวกกลับมาที่จุดกำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระผู้สร้างได้แบ่งภาคตัวเองออกมาเป็นครั้งแรกแล้ว ส่วนที่ถูกแบ่งภาคออกมาแต่ละส่วนนั้น ก็จะอยู่ในอาณาเขตของลำดับชั้นทางจิตวิญญาณชั้นแรกสุด ที่มีแสงสว่างและความบริสุทธิ์อันสมบูรณ์แบบ และพวกเขาก็จะมีพลังอำนาจเสมอเหมือนกับพระผู้สร้างทุกประการ อาณาเขตนี้คืออาณาเขตแห่งแสงสว่างอันวิสุทธิ์ ที่ที่ท่านมหาเทพไมเคิลและมหาเทพองค์อื่นๆบังเกิดขึ้น แต่กระนั้นพวกเขาก็ยังคงดำรงอยู่ในรูปแบบของความตระหนักรู้อันบริสุทธิ์เป็นเวลานานแสนนานเกินกว่าจะประมาณได้ จนกระทั่งพระผู้สร้างได้มอบของขวัญอันสูงสุดให้แก่ทุกๆส่วนที่แบ่งภาคออกมาจากพระองค์ คือให้มีอิสระในการร่วมกันสรรสร้างด้วยพลังอำนาจแห่งการสร้างสรรค์ที่มีอยู่แล้วในแต่ละจิตวิญญาณที่เรียกว่าร่วมกันสรรสร้าง ก็เพราะว่าแหล่งกำเนิดของพลังงานที่จะผลิตสิ่งต่างๆออกมา มาจากพระผู้สร้าง ส่วนผลิตผลที่ได้จะมาจากความคิดของจิตวิญญาณเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเหล่ามหาเทพทั้งหลาย จึงได้ร่วมกับพระผู้สร้าง สร้างอาณาเขตแห่งเทพชั้นที่สองขึ้นมาอีก และแม้ว่าอาณาเขตนี้จะไม่อยู่ใกล้กับพระจิตของพระผู้สร้างมากเท่ากับอาณาเขตแรกของพวกมหาเทพก็ตาม แต่จิตวิญญาณรุ่นที่สองนี้ก็ประกอบไปด้วยแสงสว่างอันบริสุทธิ์ด้วยเช่นกัน และก็ปราศจากรูปหรือสสารใดๆโดยสิ้นเชิง หลังจากที่ได้พากันไตร่ตรองอยู่นานแสนนาน อาณาเขตแห่งเทพทั้งสองก็เกิดความคิดที่จะร่วมกันสร้างจิตวิญญาณที่มีศักยภาพแห่งความมีรูปกายขึ้นมา เพราะว่าพวกเขา จิตวิญญาณระลอกที่3นะคะจากผู้แปล สามารถเลือกที่จะดำรงอยู่ในรูปแบบของความเป็นอรูปเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะเนรมิตรูปกายขึ้นมาใช้เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้ของตนเองก็ได้ จิตวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นมาในอาณาเขตที่3นี้ คือเทหวัตถุทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วทั้งจักรวาล รวมถึงเทพบุตรและเทพธิดาต่างๆ ผู้ที่สามารถเลือกที่จะดำรงอยู่ในความเป็นอรูปดังเดิม หรือจะอยู่ในรูปกายของชายหรือหญิงก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง จิตวิญญาณเหล่านี้ไม่มีเพศ พวกเขามีความสมดุลด้านพลังงานของทั้งเพศหญิง และเพศชายตามที่พวกเราเข้าใจ จิตวิญญาณในอาณาเขตนี้มีที่พระผู้สร้างได้เลือกให้เป็นผู้ปกครองจักรวาลทั้งหลาย จะอยู่ในรูปแบบอรูป แต่พวกเขาก็อาจจะแสดงความมีตัวตนอยู่ของพวกเขาออกมา ให้เห็นเป็นแสงสว่าง สีขาว ทองที่เจิดจ้ามากๆ จนแทบจะมองไม่เห็นก็ได้ แต่พลังอำนาจและความคิดแห่งการสรรสร้างอันไร้ขีดจำกัดของพวกเขาก็ปรากฏอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในจักรวาลของพวกเขาเอง หนึ่งในเทพบุตรเทพธิดาแห่งอาณาเขตที่3นี้ ก็คือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลของเรา เพราะว่ารูปธรรมชีวิตนี้ได้ร่วมกับพระผู้สร้าง สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ขึ้นมา แต่เพราะว่าเทพบุตรหรือก็อดของพวกเราถูกศาสนาบางศาสนาเรียกว่าพระเจ้าหรือก็อด เพราะฉะนั้นพวกคุณจึงเรียกท่านว่าพระเจ้าตามไปด้วย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมก็จะเรียกท่านว่าพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะครับ พระเจ้าคือพลังงานที่ผสมผสานระหว่างพลังงานของทั้งเพศหญิงและเพศชายเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นคำว่าพระบิดาเจ้า พระมารดาเจ้า น่าจะเป็นชื่อเรียกที่ถูกต้องตามความเป็นจริงของท่านมากที่สุด แต่บนโลกของพวกคุณชาวโลกมักเรียกท่านว่าพระบิดาเฉยๆ และเวลากล่าวถึงท่านก็มักจะใช้สรรพนามสำหรับเพศชายด้วย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพลังงานของเพศชายเป็นเพศที่ปกครองอารยธรรมต่างๆของโลกมานานนับพันๆปีแล้วนั่นเอง แม้ว่ามันจะมีพลังงานของเพศหญิงหรือของเทพธิดาจะถูกสาดส่องลงมายังดาวเคราะห์โลกอย่างมากมายอยู่ด้วยก็ตาม เพราะฉะนั้นเพื่อให้ง่ายแก่การสื่อสาร ผมจึงจะใช้สมญานามแทนท่านเสมือนหนึ่งว่าท่านเป็นเพศชาย อย่างที่พวกคุณคุ้นเคยก็แล้วกันนะครับ พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือคำว่า God เนี่ยทุกคนจะเข้าใจไปในเรื่องของศาสนาบางศาสนานะคะ ในสิ่งที่ผู้แปลเขียนเนี่ยก็คือศาสนาคริสต์นะคะ แต่บทความทั้งหมดที่พี่ฝนอ่านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าอ้างอิงเรื่องของศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวเรื่องของความเชื่อใดๆทั้งสิ้นเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้เปิดใจตรงนี้นะคะ ได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังคลิปเสียงของพี่ฝนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ